เรียนรู้จากผู้ป่วยมะเร็ง ขอกราบขอบคุณผู้ป่วยมะเร็งทุกท่านที่มอบประสบการณ์ชีวิตอันมีค่ายิ่ง ให้ได้มีโอกาสถ่ายทอดให้แก่ผู้อื่น หากบทความนี้ยังมีประโยชน์อยู่บ้าง ขออุทิศความดีงามนั้น ให้แก่เจ้าของเรื่องราวเหล่านี้ จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ช่วงหนึ่งของชีวิตงดงามของหวังซุนกวน ที่อโรคยศาลวัดคำประมง ขอถ่ายทอดประสบการณ์จากหัวใจที่ได้มีโอกาสสัมผัสความงดงาม อันเกิดจากความรู้สึกที่อิ่มเอม ปิติและมีความสุขเหลือเกิน ที่ได้รู้จักชีวิตของคนคนหนึ่ง ได้เห็นเขาตั้งแต่วันที่เราพบกันครั้งแรก เป็นวันที่เขาท้อแท้และอ่อนแรงในการต่อสู้กับโรคร้ายมานาน จวบจนถึงวันที่เขาได้ให้โอกาสเราได้เป็นผู้ส่งเขาในการเดินทางที่ยาวไกลที่สุดในชีวิต ที่ผู้คนมากมายกลัวกันเหลือเกิน ว่ามันจะเป็นเส้นทางที่ทุกข์ทรมาน แต่เขากลับจากไปอย่างสงบและงดงามที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะพึงกระทำได้ และขอเรียกเขาว่า หวังซุนกวน ซึ่งเป็นฉายาที่หลวงตาประพลพัฒน์จิระธัมโม เจ้าอาวาสวัดคำประมง ผู้มอบชีวิตใหม่ให้เขาตั้งชื่อให้ และทุกคนที่อโรคยศาลล้วนรู้จักเขาในชื่อนี้ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2558 ได้รับรายงานจากน้องแพทย์แผนไทยว่า มีผู้ป่วยมะเร็งลำไส้มารักษา ขณะนี้อยู่ที่อโรคยศาล ผู้ป่วยอ่อนเพลียมาก ยังไม่ขอเข้าที่พัก ขอนอนพักให้หายอ่อนเพลียก่อน ภาพแรกที่เห็นเมื่อเดินทางไปที่อโรคยศาล ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่ง ผิวขาว เชื้อจีน ที่จมูกมีสายยางต่อออกมา เพื่อระบายลมและน้ำย่อย นั่งฟุบหลับอยู่อย่างอ่อนแรง แต่สิ่งที่สะดุดใจมากกว่านั้นคือ แววตาที่บ่งบอกถึงความท้อแท้ ความทุกข์ที่อยู่ข้างในใจ ความหวั่นไหวและไม่แน่นอน เขามีลูกน้องและหลานมาเฝ้า และเป็นผู้ดูแล จึงเดินเข้าไปถามว่ามีอะไรให้ช่วยหรือไม่ เขาบอกว่าขอผมพักอยู่ตรงนี้ก่อน อ่อนเพลียเหลือเกิน และยิ้มให้อย่างอ่อนแรง ในคืนนั้นได้ซักประวัติและตรวจร่างกายตามขั้นตอน จึงได้ทราบว่า เขาชื่อคุณประเสริฐ โอสถานุภาพ ป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ และได้รับการผ่าตัดตั้งแต่ปี พ.ศ. 2556 ได้รับยาเคมีบำบัด และการรักษาไม่ตอบสนอง ภายหลังมะเร็งลุกลามไปมากขึ้นจนระยะสุดท้าย ร่างกายก็ซูบผอมลง พี่ประเสริฐรับประทานอาหารแทบไม่ได้ ต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเป็นประจำ และต้องใส่สายยางไว้ที่จมูกเพื่อระบายลมและน้ำย่อยตลอดเวลา ในเวลา2 ปีที่ผ่านมา คือช่วงเวลาที่เขาต้องต่อสู้กับโรคและภาวะแทรกซ้อนต่างๆ เมื่อเขาเดินทางมาหาเรา นั่นหมายความว่าร่างกายของเขาก็บอบช้ำมาพอแรงแล้ว ความทุกข์ ความเครียด ความไม่แน่ใจ และความวิตกกังวล จึงปรากฏอยู่บนใบหน้าเขาในวันแรกที่เราพบกัน เมื่อพูดคุยกันพี่ประเสริฐพูดว่า ขอบคุณที่รับผมไว้ ผมไม่เคยมีใครมาอธิบายให้ทราบอย่างนี้ ว่าโรคของผมจะเป็นอย่างไรต่อไป หากมีอะไรที่จะแนะนำขอให้บอกผมได้เลย ผมเชื่อว่าผมจะอยู่ที่นี่ได้ ชีวิตของพี่ประเสริฐในหมู่บ้านมะเร็งวิลล่าสปาแอนด์รีสอร์ทไม่ใช่ง่ายๆ อย่างที่ใครใครคิด จากคุณชายน้อย น้องชายคนเล็กจากตระกูลใหญ่จากเมืองจีน ชีวิตอยู่กับธุรกิจการงาน การซื้อขาย การวางแผนการตลาดต่างๆ ต้องมาอยู่รวมกับเพื่อนพ้องผู้ป่วยมะเร็งด้วยกัน ซึ่งมีหลายเชื้อชาติแตกต่างกัน ทั้งฐานะและระดับการศึกษา 3 วันแรกของการใช้ชีวิตที่อโรคยศาล พี่ประเสริฐจึงย้ายบ้านพักทุกวัน ซึ่งพวกเราทุกคนที่นี่กลับไม่รู้สึกว่าพี่ประเสริฐเรื่องมาก ทุกคนได้แต่มองด้วยรอยยิ้มและให้ความร่วมมือกับพี่ประเสริฐด้วยดี จนได้ย้ายมาอยู่บ้านดิน ด้วยความมีอารมณ์ขัน พี่ประเสริฐเริ่มปรับตัวได้ จึงถ่ายรูปถือแก้วกาแฟและบ้านดิน ส่งไปให้พี่ชายดูว่า ได้จิบกาแฟยามเช้าเหมือนอยู่รีสอร์ทจริงๆ จนในที่สุดบ้านที่พี่ประเสริฐขอย้ายมาอยู่อย่างถาวร ชื่อว่าบ้านศีลรักษา โดยมีน้องพนักงานในบริษัทมาดูแล2 คน ชื่อน้อยกับกิจ จากความเมตตาของหลวงตาประพลพัฒน์ที่พี่เขาสัมผัสได้ อีกทั้งยังเมตตาตั้งฉายาพี่เขาว่า หวังซุนกวน และประกอบกับการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีสภาพอากาศบริสุทธิ์ มีจิตอาสาอย่างพวกเรามาตรวจเยี่ยมอาการ และพูดคุยให้กำลังใจ บางครั้งร้องเพลงดนตรีบำบัด ทำสมาธิ สวดมนต์ ร่วมกับการรับประทานยาสมุนไพรที่มีคุณภาพและมีคนดูแล อาการของพี่ประเสริฐจึงดีขึ้นเรื่อยๆ 2 สัปดาห์แรกของการรักษา อาการปวดท้องจึงหายไป สามารถเอาสายยางที่จมูกออกได้ รับประทานอาหารเหลวได้ ขับถ่ายได้ พี่ประเสริฐจึงซื้อจักรยาน3 ล้อมา1 คันสำหรับออกกำลังกายและแข็งแรงพอที่จะปั่นไปให้อาหารปลาที่อ่างเก็บน้ำใหญ่หน้าวัดทุกเย็น เมื่อพี่ประเสริฐอาการดีขึ้นด้วยความเป็นคนชอบประดิษฐ์ มีความคิดสร้างสรรค์ พี่ประเสริฐจึงได้ปรับปรุงบ้านพักศีลรักษาให้น่าอยู่สะอาดและมีความสุข จนพวกเราที่ไปตรวจเยี่ยมอาการของพี่ประเสริฐสามารถสัมผัสได้ มีเปลนอนเหมือนอยู่ชายทะเล มีอ่างล้างหน้าที่ประดิษฐ์จากหม้อยาสมุนไพร จากการได้อยู่กับเพื่อนๆผู้ป่วยมะเร็ง ได้เห็นความทุกข์ของผู้อื่น พี่ประเสริฐได้เรียนรู้และแบ่งปันความสุขนั้นให้แก่เพื่อนๆผู้ป่วยด้วยกัน จนเกิดความสุขในใจของเขา พี่ประเสริฐกลายเป็นผู้ป่วยมะเร็งรุ่นพี่ที่ช่วยเยียวยาผู้ป่วยมะเร็งรุ่นน้อง และมอบความสุขนั้นด้วยน้ำใจแก่ผู้ที่อยู่รอบข้าง ทุกคนที่อโรคยาสารจึงรักหวังซุนกวนคนนี้ด้วยหัวใจ ไม่ใช่เพราะเขามีเงิน แต่เพราะเขามีน้ำใจ ซึ่งเกิดจากการที่เขาได้รับจากผู้อื่น และพร้อมที่จะถ่ายทอดต่อไปให้กับคนรอบข้าง จนวันหนึ่งพี่ประเสริฐจึงได้บอกความตั้งใจของตัวเองว่า ผมอยากให้แม่และพี่น้องของผมได้มาเห็นที่ที่ผมอยู่อย่างมีความสุข ผมอยากให้พวกเขาร่วมทำบุญทอดกฐินช่วยหลวงตา อยากเอาของมาแจกเพื่อนๆผู้ป่วยที่นี่ ผมตั้งใจไว้และอยากทำให้ได้ แต่เฮียผมไม่ค่อยว่าง งานเขายุ่งมาก ไม่รู้ว่าเขาจะมาได้ไหม แววตาของเขามีแววแห่งความหวังและมุ่งมั่นจะทำให้ได้ ระหว่างนั้นเราจึงได้เห็นภาพพี่ประเสริฐวุ่นวายอยู่กับการโทรศัพท์ และจดโน้ตรายการลงในสมุด ใบหน้ามีแต่รอยยิ้มตลอดเวลา ในแง่มุมหนึ่งของผู้ให้การรักษา สิ่งที่เขาอยากทำคือความสุขและคอยประคับประคองใจเขาให้เตรียมใจหากเหตุการณ์ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด วันที่ 6 พฤศจิกายน 2559 ช่วงพลบค่ำ ขณะเดินกลับบ้านพัก ได้เห็นพี่ประเสริฐขี่จักรยานสามล้อคันเก่ง นำขบวนคนใส่เสื้อขาวเดินมา ทุกคนมีเค้าหน้าคล้ายกัน เมื่อมาพบกันตรงหน้าบ้านพัก จึงได้เห็นครอบครัวจีนครอบครัวใหญ่ มีทั้งอาม่าและลูกๆหลานๆ จนดูคล้ายเราเดินมาพบขบวนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลยทีเดียว พี่ประเสริฐแนะนำอย่างดีใจมากว่านี่คือครอบครัวของเขา วันนี้ทุกคนมากันครบ โดยเฉพาะพี่ๆที่ทุกคนไม่ค่อยว่างตรงกัน แต่วันนี้ทุกคนมากันได้ ผมทำได้แล้ว จำได้ว่าบรรยากาศวันนั้นมีความสุขมาก ดีใจแทนพี่ประเสริฐที่สามารถทำให้ความฝันเป็นจริงได้ คืนนั้นกิจกรรมที่อโรคยสารจึงมีโอสถานุภาพโชว์ มีอาม่าหรือคุณแม่พี่ประเสริฐมาแจกของให้ผู้ป่วยมะเร็ง มีลูกชายตัวอ้วนกลมของพี่ประเสริฐมาร้องเพลงส่งความสุขให้ทุกคน และแน่นอนว่าเราหลายๆคนนอนหลับด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าอย่างมีความสุข เช้าวันรุ่งขึ้นพี่ประเสริฐบอกเราว่า ผมมีความสุขมาก ดีใจที่แม่ พี่ๆหลานๆมาได้ ผมอยากให้เขามาเยี่ยมมาก ขอบคุณมากนะครับที่ให้กำลังใจผมมาตลอด มันอิ่มใจอยู่ข้างใน มันพูดไม่ออก สีหน้าและแววตาของพี่ประเสริฐมีความสุขมากในวันนั้น หากเปรียบชีวิตคนเหมือนการเดินทาง ชีวิตของพี่ประเสริฐในช่วงนี้ถือเป็นช่วงสุดท้ายที่สำคัญกับชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง หลังจากที่พี่ประเสริฐอาการดีขึ้นและได้ทำความปรารถนาของเขาอย่างที่ตั้งใจแล้ว พี่ประเสริฐก็บอกว่าอยากขอลากลับไปจัดการธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย และจะกลับมาที่อโรคยศาลอีกครั้ง ในใจอยากให้เขาอาการดีขึ้นกว่านี้สักนิดแล้วค่อยกลับบ้าน แต่ใจของพี่ประเสริฐคงอยู่ที่บ้านแล้วในตอนนั้น จึงได้อนุญาตให้เขากลับบ้านได้ชั่วคราว ในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2558 วันที่ 12 ธันวาคม 2558 คือวันที่พี่ประเสริฐหวนกลับคืนมาที่อโรคยศาลแห่งนี้ ที่ที่เป็นบ้านหลังสุดท้ายของเขา สภาพของพี่ประเสริฐเหมือนนกปีกหักที่บาดเจ็บมา แววตาแห่งความหวัง พลังใจมันหายไปหมด เหลือแต่ความทุกข์ทรมานและความท้อแท้เข้ามาแทน สภาพร่างกายของพี่ประเสริฐรับประทานอาหารไม่ได้ ท้องอืดตึง อาเจียนเป็นน้ำดีตลอด กายที่ว่าทรมานแต่ก็ยังไม่เท่าความทุกข์ทางใจที่แสดงออกมาทางแววตา เพื่อบรรเทาความทรมานทางกาย จึงจำเป็นต้องใส่สายยางทางจมูกเพื่อระบายลมและน้ำย่อยให้เขาอีกครั้ง จำได้ว่าเขาจับมือไว้ ยิ้มให้ และบอกว่าผมขอบคุณมาก ผมจะกลับมาสู้อีกครั้ง แต่ร่างกายผมคงไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ ช่วงปลายเดือนธันวาคมปีนั้นเป็นช่วงที่อากาศหนาวเย็น แต่หัวใจของคนไข้มะเร็งที่อโรคยศาลยังอบอุ่นเสมอ พี่ประเสริฐเริ่มมีสภาพจิตใจดีขึ้น เมื่อกลับมาอยู่ที่อโรคยศาลอีกครั้ง พี่บอกว่าผมคงไม่ไปไหนอีกแล้ว ผมอยู่ที่นี่แล้ว ผมมีความสุขมาก ถึงแม้จะมีความเศร้าอยู่ในแววตาอยู่บ้าง แต่แววตาที่ท้อแท้มันหายไปแล้ว ถึงแม้ใจจะสู้ แต่สภาพร่างกายของพี่ประเสริฐก็มีอาการทรุดลงอย่างเห็นได้ชัด เย็นวันหนึ่งหลวงตาได้ไปตรวจเยี่ยมพี่ประเสริฐที่บ้าน เมื่อหวังซุนกวนเห็นหลวงตา เขาดีใจมาก ก้มลงกราบหลวงตาและกอดที่เอวท่าน เอาหน้าซบลงที่ตัก ไม่มีคำพูดใดๆ มีฝ่ามือของหลวงตาที่ลูบศีรษะเขาเบาๆด้วยความเมตตา พี่ประเสริฐหลับตาลงช้าๆ มีหยาดน้ำใสไหลรินเป็นทางสองข้างแก้ม เขาซบหน้านิ่งอยู่พักใหญ่ และค่อยๆเงยหน้าขึ้นและพูดว่า ผมขอบคุณที่สุด ไม่รู้จะพูดอย่างไร แต่กราบขอบคุณหลวงตาที่เมตตาเหลือเกิน วันที่ 27 ธันวาคม 2558 วันนั้นเป็นวันที่หลวงตาและเราเดินทางไปบรรยายที่กรุงเทพมหานคร และจะเดินทางกลับมาที่สกลนครในคืนนั้น ช่วงกลางวันน้องๆแพทย์แผนไทยโทรรายงานว่าอาการของพี่ประเสริฐไม่สู้ดีนัก จึงได้โทรแจ้งญาติของพี่ประเสริฐถึงอาการของเขา บ่ายๆวันนั้นพี่ๆทุกคนตกลงกันว่าจะขึ้นมาหาน้องชาย และอยู่เคียงข้างเขาในวาระสุดท้าย เมื่อหลวงตาเดินทางจากสนามบินมาถึงที่อโรคยศาลราว 4 ทุ่ม ก็ได้เข้าไปเยี่ยมพี่ประเสริฐ ภาพที่เห็นคือพี่ประเสริฐนอนยิ้มอยู่ที่เตียงด้วยใบหน้าอิดโรย พี่ประเสริฐบอกว่าผมรอหลวงตานะครับ ดีใจมากที่หลวงตามาเยี่ยมผม ดีใจที่สุดครับ ดีใจที่ผมได้เจอหลวงตาอีกครั้ง ด้วยสีหน้าที่มีความสุข เขาบอกเราว่าวันนี้ผมมีความสุขมากครับ เราบีบมือพี่เขาเบาๆและให้กำลังใจ ต่อมาได้รับโทรศัพท์ตามว่าพี่ประเสริฐไม่รู้สึกตัวแล้ว เมื่อไปถึงภาพที่เห็นคือพี่ประเสริฐนอน สีหน้ามีรอยยิ้มนิดๆ คนไข้และญาติหลายๆคนกำลังสวดมนต์ให้พี่ประเสริฐ จึงได้บอกทุกคนให้รวมจิตใจของพวกเราทุกคนในที่นั้น สวดมนต์ด้วยน้ำเสียงที่สม่ำเสมอ ไม่ดังจนเกินไป ส่งพลังใจของทุกคน สวดให้ดวงจิตของพี่ประเสริฐสงบและมีสมาธิ จากนั้นเรานำขอขมากรรมและขออโหสิกรรมแก่พี่ประเสริฐ หน้าของพี่หวังซุนกวนมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้า เรากระซิบกับเขาว่าพี่ๆทุกคนกำลังมาหาเขาพร้อมกับลูกๆและภรรยา หากเขาพร้อมแล้วที่จะละสังขารนี้ก็ขออย่าให้เป็นห่วงสิ่งใดเลย พี่ๆทุกคนพร้อมจะดูแลครอบครัวของเขา ขอให้จิตสุดท้ายเป็นจิตที่สุขสงบและปล่อยวางซึ่งทุกสิ่ง ขอให้อโหสิกรรมกับทุกคน พี่ประเสริฐผ่อนลมหายใจเฮือกสุดท้ายและจากไปด้วยรอยยิ้มอย่างสงบของคืนหนึ่งในเดือนธันวาคม 2558 จากนั้นเรารอญาติญาติซึ่งกำลังเดินทางผ่านเทือกเขาภูพานมาถึงในอีก3 ชั่วโมงถัดมา เพื่อที่จะบอกว่าน้องชายคนสุดท้องของครอบครัวได้จากไปอย่างสงบงดงามเพียงใด ท่ามกลางกัลยาณมิตรที่สวดมนต์ให้เขาได้หลับอย่างสบายตลอดกาล ลูกสาวและลูกชายได้มาทันกราบศพพ่อ ภรรยาได้กราบลาและขออโหสิกรรมกับสามี พี่ชายได้บอกลาและอโหสิกรรมให้กับน้องชายคนนี้ นี่คือความงดงามในความพรากจาก ในชีวิตของคนคนหนึ่งเมื่อได้ผ่านประสบการณ์ชีวิต ทุกคนหากเลือกได้ มักเลือกที่จะตายดี คือตายอย่างไม่ทรมาน แต่ในชีวิตจริงล้วนไม่มีใครเลือกหรือออกแบบความตายได้ และความตายของคนอันเป็นที่รักจะอยู่ในความทรงจำของญาติทุกคนเสมอ ดังนั้นการที่เราดูแลคนคนหนึ่ง จนถึงแม้ว่าสักวันเขาจะต้องจากเราไป แต่เป็นการจากไปที่งดงามสมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่ง โดยที่ญาติถึงแม้จะโศกเศร้าเมื่อคนที่พวกเขารักจากไป แต่เชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อใดก็ตามที่คิดถึงคนที่จากไป เราจะนึกถึงความสุขความดีงาม ช่วงเวลาที่เขาจากไปอย่างดีเสมอ และจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไป ที่มาจาก Facebook หน้าเพจอโรคยาสารวัดคำประมง โดยนางสาววิไลลักษณ์ตันติตระกูล พยาบาลผู้ปฏิบัติการพยาบาลชั้นสูง กลุ่มผู้ป่วยโรคมะเร็ง ปฏิบัติงานณโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ผสมผสานด้านมะเร็ง สกลนคร อโรคยสาร วัดคำประมง สวัสดีครับ
ณตรงนี้ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล ไม่ไปที่ไหน ไม่ทำเรื่องใด เราจึงไม่ต้องรีบเร่งณตรงนี้ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล จะไปที่ไหน จะทำเรื่องใด แต่เราก็ไม่ต้องเร่งรีบ ณตรงนี้ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล ไม่ไปที่ไหน ไม่ทำเรื่องใด เราจึงไม่ต้องรีบ เร่งณตรงนี้ ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล จะไปที่ไหน จะทำเรื่องใด แต่เราก็ไม่ ต้องเร่งรีบณ ตรงนี้ ที่ใจ ฉันสุข